เป็นเมืองไตรตรึงเป็นนครแห่งแรกของเมืองกำแพงเพชรที่หมายถึงเมืองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีพระอินทร์เป็นมหาราชาประจำสวรรค์ชั้นนี้เป็นเมืองโบราณที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกร ท้าวแสนปมสัญลักษณ์สำคัญของนครไตรตรึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และตำนานที่ขับเคลื่อนวิถีชีวิตของชุมชน เจดีย์ประธานทรงดอกบัวหรือทรงพุ่มข้าวบิณฑ์เป็นเจดีย์รูปแบบที่นิยมสร้างในสมัยสุโขทัย โดยรอบเจดีย์ประธานมีเจดีย์ขนาดเล็กก่อด้วยอิฐจำนวนสิบห้าองค์ล้อมรอบอยู่ หน้าวัดเป็นห้วงน้ำใหญ่เรียกกันโดยสามัญว่าวังและมีความเชื่อว่าภายในพระมหาเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ขนาดใหญ่ของวัดบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจึงมีพระธาตุตั้งอยู่เรียกกันว่าวัดวังพระธาตุ เมืองแห่งการเสด็จของพระเจ้าแผ่นดินอันเป็นที่รักยิ่ง รสชาติอาหารที่สอดคล้องกับชื่อถิ่นฐานจากวิธีการรับประทานที่มีเอกลักษณ์ รสชาติจากนิทานพื้นบ้านท้าวแสนปม การเชื่อมโยงมรดกวรรณกรรมให้มีชีวิตชีวาขึ้นมา เรื่องราวของวัฒนธรรมที่เราได้พบเห็นและจากรสชาติที่เราได้สัมผัสส่งผ่านถึงความสุขที่เกิดกับใจความตราตรึงของประวัติศาสตร์และรสชาติของภูมิปัญญา ใจจะเดินตราตรึงใจณชุมชนไตรตรึง